Ranger แดงคันนี้จอง สามร้อย ขับฟรี สาม เดือนของ และก็ด้านในก็จะเป็นตัวกระจังฮันนี่นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างตัดด้วยสีดำด้านนะฮะคิ้วกันศาสตร์ซ้ายขวาเสาอากาศก็จะเป็นแบบตัวธรรมดาแล้วก็แหลกหลังคามีมาให้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับที่เราสามารถใส่ไปกับตัวรถได้เรียกว่าเป็นอ c เซสซอรี่ที่ทำให้รถดูบึกบึนดูแข็งแรงดูใหญ่แล้วก็ เหมาะสมกับฐานของตัวรถที่มันได้มีการออกแบบมาเป็น big size American style แบบนี้นะครับมือเปิดกับตัวเบ้ารองมือทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมบันไดข้างมีมาให้ครบคราวนี้เนี่ยพามาดูตัวด้านในกันบ้างสำหรับอย่างตัวเนี่ยคนจะกลัวอย่างก็คือและใช้และก็เล่นในเรื่องตัวออปชั่นอาจจะไม่แม่นไม่ต้องห่วงนะฮะพวงมาลัยเนี่ยมันจะเป็นสี่ก้าน multifunction ฝั่งด้านซ้ายฝั่งด้านขวามีปุ่มค่อนข้างที่จะเยอะแต่มันก็คือใช้งานได้ค่อนข้างที่จะจบนะฮะซึ่งมันแยกกันแบบอิสระอย่างชัดเจนนะครับมี cruise control แต่ว่าเป็นตัว cruise control แบบธรรมดาแล้วก็เครื่องเล่นตรงนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เป็นจอมอนิเตอร์แสดงการตั้งค่าแจ้งเตือนต่างๆนะครับเบรกมือใช้งานได้ตามปกติเกียร์ออโต้มีโหมด shift up shift down มาให้จริงๆเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราจะเอาไปเพิ่มอาทิอย่างเช่นตัว Paddle Shift นะฮะหรือว่าเปลี่ยนเป็นตัวพวงใหม่ก็ทำได้นะครับแต่มันอาจจะมีการเสียตรงเสียตังอะไรพวกอย่างนี้เพิ่มเติมอีกอย่างเนี่ยตัวโคมไฟเนี่ยมันปรับตั้งค่าตรงนี้ได้เลย นะฮะปรับตั้งค่าตรงนี้ได้เลยไฟสูงไฟต่ำเปิดตัดมงตัดหมอกอะไรพวกนี้ใช้งานได้ง่ายเพราะว่าตัวที่ปัดเนี่ยมันเป็นแค่ไฟเลี้ยวอย่างเดียวไม่มีแบบมามุงมาหมุนเหมือนกับตัวรถรุ่นอื่นและตรงนี้มันจะบังคับจากตัวไฟหน้าทางด้านขวามือฝั่งทางด้านคนขับนะฮะแล้วก็ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้า สำหรับ Ranger เนี่ยให้มาเป็นตัวเบาะผ้านะครับเซ็นทรัลลงเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ง่ายอ่านี่เป็นแบบนี้ พื้นที่ด้านในค่อนข้างที่จะกว้าง มือโหนด้านบนก็มีมาให้นะครับเพดานก็จะเป็นตัวสีเทานะฮะเหมือนรถ standard อื่นๆทั่วไปเห็นไหมครับมันแดงเนี่ยมันแดงแบบแดงออกเหลื่อมส้มๆไม่ได้แดงแบบแดงเลือดนกแดงเลือดหมูอะไรประมาณนี้หรือไม่ได้แดงแบบ super red มันจะเป็นแดงผสมกับตัว orange นะฮะซึ่งถ้าเกิดเราเรียกกันในอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นตัวแดงสว่างนะครับประมาณนี้ แล้วก็ซอกด้านในหัวเก๋งเดิมนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คต่อฟงต่อไฟด้วยนะเพราะว่าสำหรับตัว roll bar เนี่ยมันจะมีเป็นตัวไฟเบรกตรงที่สามติดตั้งมาเพิ่มเติมให้ด้วยแต่ถ้าเกิดอย่างบางทีเนี่ยเอาตรงนี้ออกไปขายเป็นตัวเศษเหล็กได้ไหมได้นะครับ ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้านะว่าชอบแบบไหนหรือว่าต้องการแบบไหนอีกอย่างหนึ่งไม่พูดไม่ได้ก็คือจะเป็นตัวสติกเกอร์ คาดด้านข้างตัวรถนะฮะอันนี้ก็จะเป็นของที่ติดออกมาจากศูนย์เลยนะครับถ้าเกิดอย่างตัว Ranger เนี่ย มันจะมีแต่งสติกเกอร์แบบนี้กับตัวที่ไม่มีแต่งสติกเกอร์มันก็มีนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะออกเขาก็ต้องมีการถามเราก่อนอยู่แล้วว่าเราอยากได้เป็นแบบสติกเกอร์แบบนี้ไหมบางที่อาจจะมีการบวกในเพิ่มในยอดจัดบางที่อาจจะแถมไม่ฟรีอันนี้มันก็แล้วแต่โชว์รูมไปนะฮะแต่สำหรับอย่างคันนี้ของเราเนี่ยคือมันมีเป็นตัวคาดสติกเกอร์ลายพรางแบบนี้มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับแล้วก็ล้อหลังก็จะเป็นตัวลายเดียวกันนะฮะยาง บี เอฟ เหมือนกันคัดส่งคัดซีอะไรพวกนี้ก็เป็นของเดิมช่วงล่างทุกอย่างคือเดิมทั้งหมดนะครับการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีไม่ซับซ้อนนะฮะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือสำหรับอย่าง Ranger เนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลในรุ่น สองจุดสอง ลิตร และเป็นเกียร์ออโต้แบบหก สปีด อย่างตัวนี้นี่การใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยเหลือเฟือออกต่างจังหวัดก็สบายใช้งานในตัวเมืองใช้งานนอกตัวเมืองหารถกลับบ้านในช่วงของเทศกาลวันหยุดยาวและสำหรับวันนี้เนี่ยได้มีการทำคลิป Ranger แดงคันนี้มันตรงกับวาเลนไทน์พอดีเพราะนั้นขอให้เป็น Ranger ที่ส่งมอบความรักให้กับคนที่กำลังมองหา Ranger แดงแบบนี้อยู่รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนตัวด้านท้ายเนี่ยมือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นตัวสีดำด้านของ Ranger ตรงรุ่นนะฮะแล้วก็เป็นสติกเกอร์นะครับแปะอยู่ทางด้านใต้ฝาท้ายตรงนี้เป็นตัว XLT โคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกก็ใช้งานได้ตามปกตินะฮะแม็กไลเนอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กระบะค่อนข้างกว้างแต่พวกแบบอย่างช่วยลดแรงลงแรงหน่วงอะไรพวกนี้ Ranger ตัวนี้คือยังไม่ได้มีใส่มาให้นะครับก็มีตะขอเกี่ยวของล็อกโซ่เกี่ยวชงเกี่ยวเชือกนะฮะกระบะค่อนข้างจะแข็งแรงคัสซีเนี่ยแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ใน feel ของการขับขี่เนี่ยสำหรับอย่างตัวรถกระบะพวกนี้เนี่ยคือไม่ยากนะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นได้เลยว่ารถพวกนี้ หรือว่ารถปีใหม่ๆที่ออกมานั้น หรือว่าสี่ประตูส่วนมากที่เราจะเห็นกันในช่วงของยุคปีใหม่ๆแบบนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ซะเป็นส่วนมากนะครับหนึ่งขับง่ายนะฮะสองคนที่เป็นมือใหม่ขับก็สามารถขับได้สามถ้าเกิดอย่างเรามีความจำเป็นที่ต้องหารถกลับบ้านในช่วงของวันหยุดหรือในหน้าเทศกาลไหนๆก็ตามและต้องการเป็นตัวรถปีใหม่กับราคาที่ประหยัดแนะนำเป็นเจ้าคันนี้ครั้งเดียวจบคันเดียวจบทีเดียวจบและไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับราคาตั้งขายไว้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ย้ำนะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะฮะเขาเนี่ยเอาแบบนี้ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้านะครับที่สนใจ Ranger แดงคันนี้ดูคลิปนี้มาเน้นย้ำเลยจองก่อนเลยแค่สามร้อยบาท จัดไฟแนนซ์ผ่านคืนเงินจองจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจอง สอง ขับฟรีอีกสามเดือน สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตขับฟรีไปเลยสามเดือนเต็มๆนะฮะ ส่วนอย่างที่สามฟรีจัดโอน หนึ่งหมื่น บาท สี่ฟรีภาษีและพรบ ห้าฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปี หก ฟรีแม็กใหม่ฟรียางใหม่ฟรีคิ้วซุ้มล้อ และรับประกันเครื่องเกียร์ให้กับผู้ลูกค้าอุ่นใจมั่นใจได้เลยอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ส่งเดินทางมาจากไฟแนนซ์ที่ร้านเรามีบริการส่งมอบฝากเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลสำหรับในเรื่องตัวโปรโมชั่นในเดือนกุมภานั้นจะมีแต่คำว่าฟรี ฟรีและก็ฟรีเพราะนั้นถ้าเกิดสนใจเจ้า Ranger แดงคันนี้ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็ได้สะดวกช่องทางใดช่องทางหนึ่งรีบติดต่อเข้ามาได้เลยส่วนสำหรับรายละเอียดอื่นๆต่อเราคงราคาอะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งฝากไว้ด้วยนะฮะตรงกับวาเลนไทน์พอดีน่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ออกในเดือนแห่งความรักเดือนนี้มากๆ confirm ฟันธงการันตีรถสวยพร้อมใช้ต้องที่ปฏิพัทธ์ออโต้และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ